ฟาร์มผลแก๊ส มา เอา เฮ้ย เอาเหรอ เอาเหรอไอ้หนุ่ม พี่อดีต10 ล้าน นักปราบไททัน โอ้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  จับยัด จับขุด มาดิ อดีต10 ล้าน นักปราบพระ เอาปะล่ะ เอาล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมฮะ เอาไหมล่ะ เรียบร้อย บอกแล้วอย่ามาห้าวกับพี่นะน้อง ให้เขารู้ไปว่าเราของจริง มาดิ ฟาร์มผลแก๊ส ฟาร์มผลแก๊สยังไงให้ไวทุกคน ฟาร์มผลแก๊สยังไงให้ไวทุกคน อะไรวะน่ะ เฮ้ย อืมอืมอืม อืม ตูม ตาย เรียบ อุ้ยคอมโบได้อยู่นะผลแก๊สนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เฮ้ยใครเข้ามากดฝากกดไลค์ด้วยครับฝากกดติดตามด้วยครับใครเข้ามาใหม่ เข้าใจ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณ ชุติพล พันสน ยังไม่ได้ skill C เลย ไปไหนกัน ไปไหน สวัสดีคนดู16คนด้วยครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมฟาร์มผลบ้านี่ต่อ โอ้ ใจเย็นใจเย็น มาดิ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับฟู่ นี่ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยครับ แปลงร่างได้แล้ววะ ก็มาดิวะ โอ้ย combo ได้ combo ได้อยู่ combo ได้ ผลนี้ combo ได้ครับผม ปาดสาม ปาดสามสยามเมือง ปาดสามสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย มา เฮ้ยไอ้พระไอ้พระไอ้พระมา พระ ไอ้ พระโอ้โหไอ้พระล้านหมดเลย ไอ้พระ ไอ้พระมันล่อไปหมดเลยทุกคน โอ้โหดู เออ ไอ้พระมันเอาไปหมดเลย พระเยอะเนี่ย พระมันเอาของผมไปหมดเลยทุกคนเซิร์ฟเนี่ย พระมันเอาไปหมดเลยว่ะ ออกเซิร์ฟไป เฮ้ยมาลาดนิสัยไม่ดี โอ้ย ผมส่งอีโมจิอะไรมาเนี่ย ชุบ น่าจะฟาร์มไม่ถึง300 mastery ว่ะ ผมจะฟาร์มถึงไหมเนี่ย ขี้เกียจตัดคลิปควรทำไงดีครับทุกคน ถ้าคนขี้เกียจตัดคลิปผมต้องทำไงดี เอ้ยปิง เอาปิงเฉย ปิงเฉย ปิง ปิงจริงๆอะไม่ได้โม้ ปิงจัด ใช่รองเท้าใคร เฮ้ย จะ300มัดแล้วจะ300มัดแล้ว ไอ้พระเอ้ย มา ก็มา ตูม โอ้ปิงอีกแล้ว อะไรมันจะปิงขนาดนี้ ปิงจัด ฟาร์มยังไงให้ไวครับเนี่ย โคตรปิงอะเอาจริง สวยปลด skill C ละ มาดู skill C กัน เหมือนจะเท่นะ แต่ไม่อะเหมือนจะล็อกเป้าหรือเปล่า skill C ถ้าล็อกเป้าจะโกงนะ ไม่ล็อกเป้านะ อ๋อ มันล็อกเป้าอยู่ ล็อกเป้าอยู่ ไปตีบิ๊กมัมบ้างดีกว่า บิ๊กมัม บิ๊กมัม เกิดว่ะ บิ๊กมัมเกิด ขอเปิดก่อนได้ปูดเลยแล้วกันนะ เข้าไม่ได้ ฟาร์ม mastery อยู่นะทุกคน วันนี้เรามา <coughs> ฟาร์ม mastery มีตัวอะไรที่มันพอจะฟาร์ม mastery ไวๆไหมเพิ่งได้202 mastery เอง ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยไม่มีใครกดไลค์เลยดูดิ0ไลค์ โหทะลุออกมาด้านนอกเลยเหรอ โหอีกแล้ว โอ้ยจะตายแล้วจะตาย โห aimbot ปะเนี่ย โปปะเนี่ย บิ๊กมัมมันโปแน่เลยโดนทุกดอกเลยอีกแล้ว เฮ้ย ปิงเฉย ปิงเฉย ไว้เปิดเคนทัน โอ้ย บิ๊กมัมมันโหดจริงๆ เกือบแล้ว เกือบโซโล่บิ๊กมัมได้แล้ว นิดเดียว เรียบร้อย บิ๊กมัมได้ mastery อยาก mastery เยอะจัดอะ มาดูกันว่า skill นี้ไกลแค่ไหน โอ้ถ้ากดค้างออกมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ กดค้างยิ่งแรงแน่เลย skill นี้ skill นี้กดค้าง 3,500เป็นผลโลเกียด้วยนะผลแก๊สอะ ถือว่าเป็นผลที่ดี อ๋อ ออกมาเยอะๆออกมาเยอะๆปุ้ง เป็นผลที่ดีหนึ่งระดับเลยนะ ควรมีไว้ติดตัวเลยนะเนี่ยผลแก๊ส โอ้ย เฮ้ย อยากแปลงร่างแล้วอ่ะ อยากเห็น skill ผลแก๊สตอนแปลงร่าง อยากแปลงร่างแล้ว ไปเรือการเดียน ไปสุ่มผลดีกว่า วาร์ปไปพอร์ตทาวก็ได้ มาดูกันว่าผลอะไรจะขาย ขอให้ผลมังกรขายทีเถิด เฮ้ย ผลจะ restock แล้ว เฮ้ย มันไม่ขึ้นน่ะ โอเค ไม่มีผลอะไรดีๆขายเลย โอเค โอเค รีเลย รีเลยน้อง รีเลย เบื่อผลแก๊สแล้ว ขี้เกียจฟาร์ม โอเค ผลรีละ หูย หูย ไม่มีผลอะไรดีขายเหมือนเดิม ไปสุ่มผลกันบ้างดีกว่า ไม่ต้องขับเรือไปหรอกแดดไปน่ะดีที่สุด Let's go ช่วยไม่มาใครอยากห้ามบิน my soul ดีดีไทยแลนด์จะไม่มีอารมณ์ จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ฟิว ผลแก๊สเป็นยังไงกันนะ อยากจะรู้จริงๆ จำได้ไหม M1 ผลน้ำแข็ง ดีใจจังเลยที่ได้ผลน้ำแข็ง ว้าว